ต้องถ่ายใหม่เมื่อกี้นี้ติดรูปเด็กไปเด็กไปอยู่ไกลแล้ว ร้านนี้เขามีนี่ติดใจองค์นี้ อันนี้ก็ดีเนี่ยที่ไหนคะเนี่ย
อันนี้เป็น
เออ
พระเจดีย์ที่ไหนไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเปิดเท่าไหร่คะ
ไม่ทราบ ไม่ทราบ
ลองเปิดดูสิ
อันนี้หลวงพ่อคูณ
แผ่นปั๊มหรอ
มันจะมีสองแผ่น
เปิดเท่าไหร่คะเนี่ย ถ้าประกบแล้วสวยเลยนะ
เอาไปอันละ150
อ๋อ มันไม่ทราบที่ไงแต่มันน่าจะอะไรสักอย่าง
เป็นคล้ายๆ
เกี่ยวกับหน่วยราชการแหละ
ใช่
เนี่ยอันเนี้ย
เจดีย์กี่ชั้นนะ9 ชั้นหรอ
อ๋อ ออกวัดเนี่ย
ครับ
แท้แน่นอน เพียงแต่ว่าต้องหาเดี๋ยวก่อน
ไม่เลย
เดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องเร่งยอดขายเราก่อน อันนี้เห็นไหมพระหน้าดีเนี่ยมาวัน จะกลับบ้านวันไหนคะเนี่ย
หน้าอาทิตย์หน้าเนี่ย
พรุ่งนี้มานะนัดใหญ่
ไม่คงไม่ได้มา
อ๋อ <laughs> ดีแล้ว
คนเยอะไม่มาครับ
ดีแล้วเราไม่ได้เสียตังค์ <laughs> ไม่งั้นเราจะต้องเสียตังค์แน่เลยอันนี้ ขายยังไงคะเนี่ย
นี่300ครับ
อ๋อเขาเรียกพระอะไรคะ
อันนี้เขาบอกเป็นกู่ของวังหน้า
เขาเรียกกรุวังหน้า
สมเด็จวังหน้า
เราก็ซื้อคล้ายๆอย่างเงี้ยองค์หนึ่ง แล้วซื้อเขา
ทองเขาเก่าดีครับ
ดูทองเก่า
ใช่
อันนี้เหมาบ้านมาใช่ไหมคะ
ใช่
อัน
นี่มันเป็นทองคล้ายๆทองรัตนะ
นี้นี่ นี่หลวงพ่ออะไรเนี่ยสไตล์เนี้ย
ปิดตาไม่รู้
เหล่านี้จะคือที่จริงมีแหละ
พวกนี้ไม่รู้ มีที่มาแต่ไม่มีชื่อบอก
ดูว่าเป็นลักษณะพระแท้ มีเสียงแทรกมีเสียงแทรก นางเอกนางเอก โอ้ อันนี้ก็เจอแล้วก็โดนอีกแล้วเนี่ยนี่หลวงพ่ออะไรคะเนี่ย
ใช่อันนี้ก็ไม่รู้ที่
คือ
เก่าแต่ไม่รู้
คนขายพระเนี่ยที่จริงก็ ไม่ได้ทราบอะไรทั้งหมดหรอกเพราะพระในประเทศไทยถ้าเทียบโอ้โหเป็นล้านล้านเพราะว่า
เป็นทุกอย่างใช่ไหม
ทุกวัดอะวัดในประเทศไทยเท่าไหร่ล่ะ เนี่ยแล้วพระจะเท่าไหร่
สร้างกี่รุ่น
แล้วก็ แล้วแต่เล่นกันไป ดังระดับประเทศ เนี่ยอย่างในถาดเนี้ยพระ บางองค์เขาเรียกว่า ดังระดับประเทศเนี่ยหลวงพ่อแดงอย่างเงี้ย อันนี้
ก็ผ่าน
หลวงพ่อผางเนี่ยพระ เบอร์หนึ่งอ่ะ แล้วยังมีพระอื่นๆอีก นี่สไตล์อย่างกับ
อันนี้หลวงพ่อแพร
ก็
สิงห์บุรี
คล้ายๆคล้ายๆข้างอ่ะคล้ายๆ ท่านเจ้าคุณนอนะออกลักษณะนี้นี่หลวงพ่อแพร
นี่เจ้าคุณนออยู่นี่
มีเมื่อวานก็ซื้ออยู่เหรียญ
เหรียญเจเล
หลวงพ่อแพรข้างๆ
อันนี้เจ้าคุณนอเจเลตำรวจ
จะเลยตำรวจออกใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ถ่ายจะไม่ชัดหรอก
ครับอันนี้เจ้าคุณนอ เป็นพิมพ์หน้าปก
พระนี่มีเสน่ห์ คือ มีศิลปะ แล้วยัง แฝงไปด้วยความเชื่อ มีมนต์ขลังมีความศรัทธาแล้วก็บางทีคนแขวน อาจจะไม่กล้าทำชั่วก็ได้ เพราะว่ามีพระประจำตัวก็นึกถึงพระ ก็กระทำแต่ความดี เมืองไทย เป็นเมืองพุทธศาสนา พระต่างๆก็เป็น ที่ ยึดมั่นทางจิตใจไม่ใช่พระนะยังจะมีเครื่องราง เนี่ยลักษณะที่เป็นเครื่องรางอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าเครื่องราง
เนี่ย
ของแปลกยังมีอีกเนี่ย <laughs> ช้อนโบราณ
นี่เครื่องหลัง
เนี่ยลักษณะ เครื่องราง ถ้าพระนี่เขาเรียกว่าของขลัง แยกก็เรียกว่าร้านนี้ก็มีครบเครื่องนะแหวนยังมีขายเลยเห็นไหมเนี่ย แต่พวกเขี้ยวงาไม่มีนะ
ไม่มี
เป้าหมายต่อไปเดี๋ยววันนี้ขายได้ <laughs> ยกให้องค์นี้ก่อนตกลงจะได้เท่าไหร่ถามเป็นครั้งสุดท้ายก่อน <laughs> เ
เดี๋ยวค่อยคุยกันครับ
พื่อจะได้ตั้งไปตั้ง
เดี๋ยวมาคุยกัน
ถ้าอยู่ถึงนะ <laughs> ถ้าไม่มีคนนั่นไปซะก่อน รู้สึกว่า จะถูกโฉลกกับรูป ให้เป็นรูปแท้ จะเก่าหรือใหม่ก็ได้ มันก็เรื่องแปลกนะบางทีเอามาก็จะไปไวไง ถ้าเอารูปมาขาย
เซนส์ตรงกัน เราจะได้รู้ว่ามัน